โอ้โห นี่ก็ passion ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงจริงๆสำหรับพี่เกษมวิโรจน์ของเด็กผี ล่าสุดบอกว่าคาราบาวครับเนี่ยแค่จุดเริ่มต้นของแมนยูเท่านั้น แถมยังคลายข้อสงสัยของหลายๆคนอีกว่าทำไมย้ายมาเล่นให้แมนยูล่าสุดคาเซมิโร่ออกมาพูดได้ใจเด็กผีอีกแล้ว เพราะเจ้าตัวเชื่อว่าแชมป์คาราบาวคัพเป็นเพียงจุดเริ่มต้นความสำเร็จของแมนยูเท่านั้น แถมถ้วยรางวัลมันยังบ่งบอกถึงพัฒนาการของแมนยูภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากในฤดูกาลแรกอีกด้วย โดยที่พี่เกษมบอกว่าเรากำลังเติบโตและเรากำลังฟื้นฟูความเคารพที่ผู้คนสูญเสียไปให้กลับคืนมาสู่ทีมเราอีกครั้งแต่มันยังเร็วเกินไปที่จะพูดถึง และมันยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นเท่านั้น ซึ่งเราต้องพัฒนากันต่อไป ลุย เราไม่อาจหลีกเลี่ยงความจริงได้ว่ามันยังมีทีมที่ดีกว่าเราอยู่ทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอล เพราะฉะนั้นเราต้องรับมือกับความเป็นจริงของเรื่องนี้ให้ได้ เราเข้าใจปรัชญาของผู้จัดการทีม และเราต้องรักษาการเติบโตนี้เอาไว้ต่อไปผมมีประวัติศาสตร์ส่วนตัวเกี่ยวกับการคว้าแชมป์มาตลอดตั้งแต่เด็กๆ เพราะอย่างนั้นที่นี่ก็ไม่แตกต่างนัก ผมมาที่นี่เพื่อช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ได้ใจจริงเชียวพี่เกษมของเด็กผี อยู่กันไปยาวๆนะจ๊ะ นอกจากนี้คาเซมิโร่ยังบอกอีกว่าตอนนี้หลายๆคนคงได้คำตอบไปบ้างแล้วว่าทำไมเขาถึงย้ายออกจากเรอัลมาดริดมาสู่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดผมย้ายออกจากสโมสรที่ยิ่งใหญ่มาที่อังกฤษ และผู้คนต่างสงสัยว่าทำไมผมถึงย้ายมาแมนยู ซึ่งช่วงเวลาแบบนี้มันก็คือคำตอบ เราทุกคนรู้ว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะมีความสุขไม่ได้ มันเป็นอีกหนึ่งถ้วยรางวัลสำหรับผม และผมก็ยินดีเสมอ ไม่ว่าจะเป็นรายการใดก็ตาม ผมฉลองแบบสุดเหวี่ยง เพราะผมกำลังมีความสุขกับที่นี่มากๆ โอ้ย รักจริงๆคนเนี้ยนอกจากจะเพิ่งได้แชมป์คาราบาวคัพไปแล้ว ยังติดทีมยอดเยี่ยมฟีฟ่าฟิปโปซะด้วยพี่เกษมของเรา หวังว่าปีหน้านอกจากพี่เกษมจะมีคนอื่นไปติดบ้างนะจ๊ะแมนยูเนี่ย ตอนนี้สำหรับเด็กผีก็คงไม่ต้องพูดอะไรกันมากมายเนาะสำหรับพี่คาเซมิโร่หรือว่าชื่อภาษาไทยเกษมวิโรจน์ของพวกเรา สุดยอดไปเลย จิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่เอริกเทนฮากไปดึงมา สมบูรณ์แบบเนียนกริบทำให้ทีมมี passion ทำให้ทีมดูดีได้ขนาดนี้ อยู่กันไปนานๆนะครับพี่รักษาสุขภาพร่างกายให้ดี จะได้เป็นแกนหลักของทีมต่อไปคว้าแชมป์อีกเรื่อยๆนะครับ เด็กผีคิดเห็นยังไงกับพี่เกษมคอมเมนต์มานะจ๊ะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกดติดตามให้ด้วยรักจังเลยคาเซมิโร่